สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air
Pet Care on Air
ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับผมเราทั้งสองคนนะครับคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมก็จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับช่วงเวลาดีๆเช่นเดิมเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับ
ค่ะโดยเราจะมาพบกันทางสถานีวิทยุจุฬาค่ะ FM 101.5 MHz ค่ะ
ครับผมนั่นเป็นสัญญาณเสียงซึ่งในสัญญาณภาพเราก็จะได้เห็นตัวเป็นๆกันเราจะได้เห็นว่าเราหัวเราะกันเรายิ้มแย้มกันหรือเราหน้าบึ้งกันขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ใช่
เราสามารถติดตามกันได้ทาง YouTube Channel ของ cu radio ครับ
ใช่ค่ะทาง YouTube Channel ของ cu radio เนี่ยมีหลายรายการนะคะที่น่าสนใจก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยไปติดตามกันได้นะคะ
ครับ แต่สำหรับเราแล้วรายการนี้น่าสนใจที่สุด
ถูกต้องค่ะ
สำหรับเราเท่านั้น
สำหรับเราค่ะ
<laughs>
เพราะว่าดูจากเรตติ้งแล้วด้วย
ใช่สูงมากโอ้เหยียบ
นะคะ ค่ะก็
7.8
<laughs> ใช่ 7.8 อะไรคะจนมคน
ริกเตอร์
<laughs> ค่ะไม่เป็นไรถึงอย่างไรก็ตามเราก็ทำกันต่อไปนะคะเพราะว่ามีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านที่เป็นแฟนคลับรายการของเรานะคะก็คอยติดตามชมในทุกๆตอน
<laughs> ครับผม ครับ ครับเป็นทุกมีทุกเพศทุกวัยนะแหมลิ้นรัวเลยเพราะว่าพอทราบว่ามีคนเยอะแล้วเนี่ย
แล้วก็พอมี ใช่ ทุกเพศทุกวัยเลย ค่ะ
ลิ้นรัวเลย
ค่ะแล้วก็มีการคอมเมนต์นะคะมีการตั้งคำถามไว้ใต้ลิงก์ใน YouTube ด้วย
ซึ่งดีมากเลยนะเป็น
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะในมุมมองของพวกเราเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
ค่ะ
คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยพอฟังเสร็จแล้วเกิดความสงสัยแล้วก็อยากรู้ในสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะ มันธรรมดาไงมันธรรมดาแต่ว่านั่นแหละเป็นประเด็นต่างๆที่ทำให้เราได้ดึงเรื่องเหล่านั้นมาคุยกันเพราะเราก็ได้ทราบว่าเนอะสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากทราบกันนะครับ
ไม่น่าจะอะไรอ่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะดังนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะที่
ครับ
สนใจอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเลยนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โอมก็จะไปหาข้อมูลมานะคะ <laughs> ค่ะโอ้โห
ใช่ ได้เลยไม่ต้องหาข้อมูลเพราะอยู่ในสมองอยู่แล้วอยู่ในตอนใต้สมองเลย
โอ้โหค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์โอม
<laughs> นี่กำลังจะนึกว่าจะ
ค่ะ
คุยเรื่องอะไรกันดีคุณหมอกวางคงจะเป็นคนชอบหาเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คงหาเรื่องมาเยอะ
ค่ะหนูหาเรื่องมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์โอมคุ้นเคยด้วย
นะ คุ้นเคยต้องเรื่องการเดินแบบ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์โอม
การสอนหนังสือ
ไม่ใช่เลย
การใช้เสียง
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
นึกไม่ออกแล้ว
ได้เดี๋ยวหนูเฉลยให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเสื่อม
<laughs> ครับ ข้อเสื่อม
อาจารย์โอมเคยเป็นไหมหนูถามจริงๆอาจารย์โอมไม่เคยเป็นเลย
ข้อเสื่อม ข้อ เสื่อมเป็นยังไงอ่ะคืออะไร ไม่เคยเพราะวัย20เนี่ย20กว่าๆเนี่ยไม่มีการข้อเสื่อมแน่นอน
โอ้ถ้างั้นหนูเลขตัวเดียวเลยค่ะอาจารย์โอม
2 ขวบ <laughs> มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่ 20 กว่ากว่าอีกเท่าไหร่กว่าอีก30
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราจะมองข้ามเรื่องอายุไป
<laughs> ใช่แต่ว่าไม่เคยทราบเรื่องข้อเสื่อมไงไม่เคยประสบ
อ๋อ ใช่
พบเจอ
ตอนนี้อาจารย์อมก็ไม่เคยประสบพบเจอเลย
ประสบพบเจอไม่เคยประสบไม่เคยเจอกับตัวเองแต่ว่าเคยเจอในสุนัขในผู้สูงอายุ
แม่ ค่ะ อืมผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุใช่ผู้สูงอายุที่บ้านหลายๆท่านเชื่อเลยว่ามีปัญหาข้อเสื่อมกันทั้งนั้นค่ะพอพูดถึงเรื่องข้อเสื่อมในผู้สูงอายุนะคะเราก็จะมองไปถึงเรื่องอาหารเสริม
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นะคะที่จะต้องทานเพื่อลดหรือว่าชะลอการเสื่อมของข้อ
ใช่ปัจจุบันนี้
ค่ะ
มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเสริม
ค่ะ
ที่บำรุงข้อลดการเสื่อมของข้อที่เขาพูดกันในท้องตลาดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะอันนี้พูดถึงกรณีทั้งในคนและในสัตว์เลย
ใช่ใช่
นะคะ
ซึ่ง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการกินของชนิดของยาต้องใช้คำว่าชนิดของอาหารเสริมที่มีอยู่ในนั้นนะตัวยาที่มีออกฤทธิ์เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนเนอะเพราะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวไปคุยกันตอนท้ายๆดีกว่าเนอะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องของโรคข้อเสื่อม
ข้อเสื่อมคืออะไร
ใน สุนัขใช่
นะข้อเสื่อมเนี่ย ดีมากเลยที่โยงเข้ามาข้อเสื่อมในสุนัขเพราะว่าถ้าถามว่าอาจารย์โอมคะข้อเสื่อมคืออะไรปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ข้อเสื่อมคืออะไรอาจารย์ตอบไม่ได้เลย
จะนึกไม่ออกจริงๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าอายุของอาจารย์อมยังไม่ถึงจุดที่จะถึงจุดข้อเสื่อม
นึกไม่ออกเลย <laughs> ถูกต้อง
นะคะแต่ถ้าอาจารย์อมข้อเสื่อมจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่า
เนี่ย คือมันมีปัจจัยหลายอย่างว่า
ใช่มีปัจจัยหลายอย่าง
พูดเข้ามาโยงหน่อยก็ได้เพราะว่าไม่ได้พูดถึงตัวเอง
ค่ะ ค่ะพูดถึงคนอื่นใช่
จะพูดถึงคนอื่น เพราะว่าปัจจัยของข้อเสื่อมและทำให้เกิดความเจ็บปวดความทรมานเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมี2อย่างหลักๆเข้ามาเกี่ยวข้องคืออายุที่จะรวมถึงความเสื่อมของร่างกายไงนะกับอีกอันคือน้ำหนักตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม โอ้โฮค่ะ <chuckles> หมายถึงว่าคนที่มีน้ำหนักตัวถ้าประสบปัญหาข้อเสื่อม
<laughs> อาจารย์ คุณหมอกวางโอ้โหชัดเจนแบบเป็น reflect ออกมาเลยฮะ
โอ้โฮเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คืออย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะน้ำหนักตัวน้อย
อ๋อค่ะ
อายุน้อยปัญหาข้อเสื่อมจะไม่เกิด
ตัดออกไปเลย
ใช่แล้ว
ค่ะแต่ในกรณีของผู้สูงอายุแล้วก็
เนอะ <laughs> ไม่ต้องผายมือมาทางนี้
น้ำหนักตัว <chuckles> ผู้สูงอายุนะคะหรือน้ำหนักตัวมากๆก็จะเกิดปัญหายิ่งรุนแรงมากขึ้น
<laughs> ครับ ครับผม
ในสุนัขก็เช่นเดียวกันอาจารย์โอมเรามาคุยกันถึงเรื่องโรคข้อเสื่อมกันก่อนค่ะ
ครับ ครับ คือประเด็นของเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยต้องบอกให้ฟังให้ทราบก่อนเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตัวกระดูกอ่อนแล้วก็เกี่ยวกับข้อต่อเกี่ยวกับการตัวน้ำที่หล่อเลี้ยงข้อต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บปวดเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
อืม
นะพูดแล้วเจ็บหัวเข่าเลย
อ้าวอาจารย์โอมบอกว่าไม่เคยค่ะ
<laughs> ลืมตัว
ค่ะ ไม่เป็นไรลั่นดังก๊อบแก๊บเลยนะคะ <chuckles>
คือ ก๊อบแก๊บเลยคือประเด็นหลักๆก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือว่ากระดูกอ่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆหรือว่ายังเป็นสุนัขหรือคนที่อายุน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเซลล์ที่เกี่ยวกับการสร้าง แล้วก็เซลล์การทำลาย
ค่ะ
นะคุณบอกว่ายิ้มอะไร
เมื่อสัก คุณหมอกวางยิ้มเพราะเมื่อสักครู่อาจารย์โอมบอกว่าสมัยเด็กๆตอนที่เป็นสุนัข <laughs> คุณหมอกวางก็เลยคิดภาพจินตนาการ
ทั้งสุนัขเด็กและคนที่เป็นเด็กๆ
ใช่ โอเคค่ะ
เอ๊ะทำไมวันนี้ผมง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอาจารย์โอม
งงมีการเห็นไหมทำมือด้วยมีการทำมืออย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ มองข้ามมันไป งงๆนะคะโอเคอาจารย์โอมบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยค่ะข้อมันจะเป็นยังไง
เซลล์ที่เกี่ยวข้องกับกระดูกกับกระดูกอ่อนเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างแล้วก็เซลล์หน้าที่ในการทำลาย
ค่ะ อืม เหมือนเคยเรียนเลยค่ะอาจารย์โอม
ใช่นะมันมี3กลุ่ม
ค่ะ
นึกไม่ออกแล้ว
นึกไม่ออกไม่เป็นไร
เซลล์ในการสร้างเนี่ยมันจะมีอายุขัยของมันนะครับแล้วก็คือการสร้างเนี่ยจะสร้างได้
ค่ะ
ในคนหรือว่าในสัตว์ที่อายุไม่มาก
ค่ะ
นะครับแต่ในคนที่อายุมากแล้วเนี่ยตัวเซลล์เหล่านั้นมันจะไม่มีเพราะฉะนั้นจะมีเฉพาะเซลล์ที่ทำให้เกิดการทำลาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีความเสื่อมลงไปเรื่อยๆเด็กๆเนี่ยพอมีการทำลายปุ๊บก็จะมีการสร้างเสริมเข้ามาแต่ในผู้สูงอายุในสัตว์ที่อายุมากๆก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซลล์ที่ตัวทำลายนะครับ
ค่ะ อื ม นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเราจะมักพบโรคปัญหาเกี่ยวกับข้อเสื่อมหรืออะไรต่างๆใน
ใน
ผู้สูงอายุ
โอเคกรุณาย้ำ
นะคะ ใช่สำหรับโรคข้อเสื่อมเนี่ยก็
ครับ
ตรงตัวเลยค่ะอาจารย์โอมก็คือการเสื่อมของข้อ
ใช่แล้วผิวคือส่วนใหญ่คือผิวของข้อต่อไง
อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดการเจ็บปวดที่สำคัญคือเกิดการอักเสบและเกิดการเจ็บปวดตามมา
อืม ค่ะแล้วในค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเสื่อมธรรมดาคงไม่มีผลอะไรเพราะไม่เจ็บ
ค่ะ ไม่เจ็บไม่ปวด
เสื่อมก็เสื่อมไปเหมือนหูเราเนี่ยหูเราเสื่อมไปก็ไม่อะไรไม่เจ็บ
ค่ะ <chuckles> อ๋อแต่แค่ไม่ได้ยินเฉยๆ
อะไรนะ
<laughs> ค่ะสำหรับในสุนัขและแมวค่ะถ้าข้อเสื่อมเนี่ยอาการส่วนมากเนี่ยเราจะ
<laughs> ครับ
สังเกตยังไงดีถ้าเป็นคนเราก็บอกด้วยอ่ะเจ็บ
นึกถึงในคนอ่ะก็เจ็บใช่ไหมแต่ในหมาในแมวเราฟังไม่ออกไงหรือคุณหมอกวางคุณบอกว่าอาจจะฟังออกคือจินตนาการได้เพราะมีความผูกพันกับสัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ อ๋อฟังไม่ออก <chuckles> อ๋ออันนี้ได้อยู่
ก็จะเดานึกออกว่าลักษณะแบบนี้แหละคือ
แค่มองปั๊บรู้เลยว่าเจ็บ
ใช่
ค่ะและทีนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่ไม่ได้เก่งขนาดคุณหมอกวางเนี่ยค่ะ <chuckles> จะทราบได้ยังไงค่ะอาจารย์โอม
รู้ โอเค ถูกต้อง คือลักษณะของการเจ็บ การแสดงออกเมื่อสัตว์มีความเจ็บปวดคืออะไร
ค่ะ
เวลานั่งเวลาจะลุกขึ้นมาแล้วโอย
โอ
โอยนั่นตัว้เรา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อาจจะแบบมีการร้องหรือว่าดูท่าทางแปลกๆอัน <chuckles> ไม่ใช่แล้วนะคะสำหรับในสัตว์ก็ง่ายๆเลยพอลุกปั๊บดูเหมือนเอ๊ะยังลุกต่อไม่ได้ต้องนั่งต่อหรือทำท่าพยายามจะลุก
ใช่ อาจจะร้องว่าโอ้ยเมื่อยจัง ใช่ใช่ พยายามจะลุกนะถ้าเหมือนเลยคุณหมอกวางทำได้เหมือนมาก
ใช่ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะคือตอนที่จังหวะที่ดันตัวเข้ามาเนี่ยมันต้องใช้น้ำหนักตัวไปลงที่ตรงข้อ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสัตว์จะแสดงอาการเจ็บปวดมาก
อืม
ระยะแรกๆบางครั้งเนี่ยเวลาที่โอเคพอขยับตัวมายืนได้แล้วเนี่ย
ค่ะแล้วก็เดินเดินเดินได้แล้ว
อาการเจ็บปวดจะลดลง เพราะว่าน้ำหนักตัวมันเริ่มทิ้งมาที่ตัวกล้ามเนื้อแล้วก็มีอาจจะเริ่มเจ็บน้อยลงเพราะว่าน้ำหนักตัวมันไม่ได้ลงตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอืมโอเค
เนี่ย ลักษณะหลักๆที่เห็นก็คือเห็นว่า เวลาเขาจะลุกจะแสดงอาการเจ็บปวด
ค่ะแล้วก็เดินเดินต่อไปอีกนิดนึงอาจจะหายหรือบางทีเดินเดินต่อไปอีกนิดนึงก็เจ็บอีกแล้ว
ก็ ร้องแป๊ดขึ้นมา
ค่ะใช่หรือบางทียกขาถ้าแปรนนี่ไม่ใช่ค่ะอันนี้ช้าง
แป้นร้อง ร้องแป้น
โอเคอันนี้เป็นอาการที่เจ้าของสัตว์เลี้ยงสามารถที่จะสังเกตได้แล้วก็
ซึ่งเป็นสิ่งที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับแต่ว่าต้องเรียนนะเรียนย้ำเลยนะครับขอขัดหมอกวางนิดนึง
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เราจะแย่งกันคุยกันเรื่อยๆนะครับการร้อง
<laughs> ค่ะ
เมื่อสัตว์ยืนหรือพยายามลุกขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุของการเกิดข้อเสื่อมอย่างเดียวอาจจะมีหลายหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บช่องท้องการเจ็บในร่างกายต่างๆในแล้วแต่ใน
ค่ะ แต่เอาเป็นว่าเป็นความไม่สบายตัว
แต่ละอวัยวะ พอเขาไม่สบายตัวเขาก็จะร้องลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการวินิจฉัยเนี่ยเบื้องต้นต้องใช้คำว่าเบื้องต้นอาจจะสังเกตจากการที่เขาเวลาเขาขยับตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วลุกขึ้นมาแล้วก็แสดงอาการร้อง
ค่ะ
นะครับอันต้องบอกว่าเบื้องต้นเพราะมันจะมีหลายสาเหตุนะครับ
เบื้องต้นเท่านั้น ใช่ค่ะและเมื่อเกิดเบื้องต้นปั๊บค่ะสิ่งที่เจ้าของควรจะทำก็คือ
ปล่อยไว้
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์โอมไม่ควรเลยใช่เราควรที่จะเอาน้องหมาหรือน้องแมวของเราเนี่ยไปพบกับสัตวแพทย์
ไม่ควรปล่อยไว้ ใช่ ครับ
นะคะเพื่อที่จะวินิจฉัยหาสาเหตุว่าที่เขาร้องเจ็บหรือความไม่สบายตัวขณะเดินหรือขณะลุกขึ้นยืนนั้นเนี่ยเกิดจากข้อกระดูกอะไรต่างๆจริงหรือเปล่าหรือเกิดจากระบบอื่นๆในร่างกาย
ครับ ใช่ ใช่ต้องพยายามหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อจะได้รักษาให้ตรงจุดนะครับนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ พออาจารย์โอมพูดถึงการรักษาค่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นถัดไปกันเลยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคข้อเสื่อมในสุนัขและแมวค่ะเคยได้ยินว่ามีการรักษาเนี่ย โรคข้อเสื่อมเนี่ย
อืมครับ
มันรักษาได้จริงๆหรือเปล่า
ต้องเรียนว่าการเสื่อมของข้อต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับการรักษาการเสื่อมของข้อต่อเนี่ยมันไม่ได้มีการรักษาที่ตรงจุดนะครับสิ่งที่สำคัญคือจะช่วยชะลอ ไม่ให้มันเสื่อมเร็วขึ้นไม่ให้มีอาการเจ็บปวด
ค่ะ ค่ะ
ลดอาการเจ็บปวดเท่านั้นแต่ว่าจะทำให้เป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ยอาจจะยาก
ใช่เพราะในปัจจุบันก็ไม่มี ยาอะไรนะคะที่จะไปช่วยทำให้กระดูกอ่อนแล้วก็ผิวบริเวณข้อต่อมันกลับมาอย่างที่อาจารย์โอมบอก
ครับ มัน เหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราทำให้มันเกิดช้าลง
ใช่จึงไม่ได้เรียกว่าการรักษา
ไม่ให้มัน มันเป็นการชะล
ค่ะ
อการเสื่อมแล้วก็บรรเทาความเจ็บปวด
และบรรเทา ค่ะส่วนมากก็เป็นการช่วยให้สุนัขมีสวัสดิภาพที่ดีขึ้นนะคะไม่ลุกก็โอยนั่งก็โอย
นะครับ <laughs> แล้วก็หัน
นอนก็โอย
แล้วก็ปลายตามมาทางผม
ใช่ค่ะ อา <laughs> จารย์โอมไม่เป็นงั้นเลย
<laughs> คุณหมอกวางกินยาข้อเสื่อมอยู่ไหม
นะคะ <laughs> ไม่ค่ะอาจารย์โอมยังไม่ถึงเวลา
<laughs> ไม่กินเนอะ เหรอ
ใช่
ช่วงบ่าย <laughs> ยังไม่ถึงเวลานี่หมายถึงว่าช่วงบ่ายค่อยไปกิน
หมายถึงช่วงบ่ายใช่
นะเพราะตอนเที่ยงแบบนี้ไม่กิน
ใช่ค่ะ ค่ะอาจารย์โอมเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงการรักษาความจริงแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์โอมบอกไปแล้วว่าไม่มีการรักษาที่แบบจะทำให้หายขาดเพราะว่าไม่มีอะไรไปทดแทนสิ่งที่เสื่อมไปได้ใช่ไหมคะมีแต่การชะลอแล้วก็ช่วยจัดการเรื่องของการเจ็บปวดซึ่งมีทั้งการใช้ยาเหมือนในคนเลย
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็มีการทำกายภาพบำบัด
กายภาพบำบัด
ใช่แล้วก็ที่สำคัญมีการผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแบบไหนต้องใช้แบบไหน
ระดับของความรุนแรงด้วยว่าเป็นมากขนาดไหนแต่ว่าคือถ้าเราวินิจฉัยได้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเริ่มมีอาการนิดนึงเนี่ยเราก็จะใช้อาหารเสริมเป็นตัวช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เหมือนในคนเลยอาจารย์โอมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องผ่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนคุณหมอกวางตอนที่คุณหมอกวางเป็นเนี่ยคุณหมอกวางจะจินตนาการได้
ยัง <laughs> คุณแม่คุณหมอกวางเป็นค่ะ เนี่ยคุณแม่ของหนูนะคะอาจารย์โอมเขาเป็นกระดูกสันหลัง
อ๋ออุ้ยงั้น
เสื่อมข้อกระดูกสันหลังเสื่อม
จะค่อนข้างทรมานและเจ็บมาก
ใช่ใช่ค่ะตอนแรกก็ใช้วิธีการกินยาพอกินยาไม่ได้ผลเริ่มกายภาพบำบัดกายภาพบำบัดก็มีหลายแบบก็คือกายภาพบำบัดเลยแล้วมีการนวดอัลตราซาวด์มีการใช้เลเซอร์อะไรต่างๆ
อืมครับ
พอถึงจุดหนึ่งที่แย่และเริ่มมีอาการแย่ลงนะคะคุณหมอก็จะมีกฎเกณฑ์ว่าอะถึงจุดไหนใช่ค่ะเริ่ม
อัน แล้วก็จะมีการ step ต่อไป ต้องผ่าตัด
มีปัญหาเรื่องการฉี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือเพราะว่ากระดูกสันหลังมันเป็นแหล่งรวมเส้นประสาท
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ค่ะก็จะไปถึงการผ่าตัดนะคะในสุนัขและแมวเช่นเดียวกันเลยเหมือนกันหมดเลยอืม
คือเบื้องต้นก็ใช้ยาเพื่อ
ค่ะ
ลดการอักเสบอาจจะมีตัวอาหารเสริมเพื่อเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าวิธีการรักษาโรคข้อเสื่อมน่ะมันไม่ได้เป็นการรักษาแต่ว่าเป็นการชะล
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อความเสื่อมแล้วก็ทำให้เสื่อม
ค่ะ ช้าลงอะ
ไม่เสื่อมเร็วไม่เสื่อมมากขึ้นหรือว่าเสื่อมมากขึ้นแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพียงแต่ว่าลดความเจ็บปวดด้วยอะไรประมาณนี้เนอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะล่าสุดนี้เพิ่งเจอที่โรงพยาบาลสัตว์ค่ะก็คือสุนัขอายุประมาณ ยังไม่ถึง1ปีเลยค่ะ
อืม
เขามาเอ็กซเรย์เพื่อที่จะดูลูกในท้อง
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะเอ็กซเรย์เห็นข้อสะโพกเสื่อม
อ่าส่วน
ทั้งที่ยังไม่ถึง1ปีพันธุ์ไซบีเรียน
ในสุนัขเนี่ย ต้องบอกว่าในสุนัขเนี่ยนะครับโรคข้อเสื่อมต้องบอกว่าข้อเสื่อมอ่ะข้อต่อมีตั้งแต่หัวเข่าข้อศอกสะโพก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะครับการเสื่อมของข้อต่อแต่ละส่วนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็การเจ็บปวดได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า
อืม ใช่ ต้อง
โรคข้อสะโพกเสื่อมในสุนัขเนี่ย นอกจากจะเป็นความเสื่อมปกติของร่างกายแล้วยังมีการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ด้วย
ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละ
ใช่ ค่ะ
ผู้ที่เลี้ยงเพาะพันธุ์สุนัข
ค่ะ
คงเขาจะมีการคัดเลือกสายพันธุ์ถ้าเกิดว่า
อืม
แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์ตัวไหนที่เคยมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกเสื่อมแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ อื
นะครับไม่ได้หมายความว่าเอาไปจัดการ
ม ใช่ก็แค่จะทำหมันเพื่อไม่ให้เขาผลิตลูกหลานต่อไปเพื่อจะดำรงเผ่าพันธุ์ความเป็นข้อเสื่อมนั้น
เลย ครับ อ่าใช่ใช้คำดีเนอะ
ค่ะ โอ้ใช่
ดำรงเผ่าพันธุ์ความเป็นข้อเสื่อม
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วดูดีอะ
ดูสละสลวยเลย
เนอะก็พยายามตัดวงจรของการเกิดโรคข้อเสื่อมที่เกิดจากกรรมพันธุ์
เรามา อืม ค่ะ ใช่ค่ะแต่สุนัขตัวนี้ดันท้องแล้ว นะคะแล้วก็ไปเจอข้อสะโพกเสื่อมทีนี้ก็แต่ว่าอาการนะคะยังมีไม่มากเจ้าของก็ไม่ทราบมาก่อนเลยเพราะว่าแค่1ปีนะคะเพราะส่วนมากเราจะเจอโรคข้อเสื่อมต่างๆเนี่ยในสุนัขที่อายุค่อนข้างมาก
นั่นสิเนอะ โอ้ อ่าฮะ อ่า หนึ่งปีนี้ท้องตั้งท้องแล้วเพราะ
อืม ใช่ค่ะยังไม่ถึง1ปีเลยอาจารย์โอม
ต้องเรียนว่าสุนัขเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ประมาณ7-8เดือนประมาณนั้นแล้วแต่พันธุ์ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะตัวนี้เอาจริงๆเป๊ะๆอายุเลยคือ11เดือน
นะครับ อืม
ค่ะพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้
ท้องแรกเลย
ท้องแรกเลยแล้วก็ลูก
เริ่มเป็นสาวเลย
ใช่แต่ว่าลูกไม่เยอะแต่ทีนี้
อืม
พอพบข้อสะโพกเสื่อมแล้วเนี่ยก็ต้องให้เจ้าของสังเกตอาการนะคะแล้วก็มีการออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อเนี่ยว่าจะทำยังไงถ้าเจอ
อ่า คือใช่ การให้ยาใน สุนัขท้องเนี่ยค่อนข้างลำบากคุณหมอต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยเพราะว่า
ค่ะ ใช่เลย
ยาหลายๆตัวมันมีผลต่อกระบวนการสร้างอวัยวะของร่างกายของลูกสัตว์เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างดีอย่างยิ่งเลยเพราะอย่างจะเห็นว่าอย่างในคนเนี่ยคนที่ตั้งท้องเนี่ยโอ้โหในการจะกินยาเวลาเป็นหวัดจะกินยาลดน้ำมูกยาแก้แพ้ยาอะไรต่างๆยาปฏิชีวนะเนี่ยต้องมีการพิจารณาแล้วก็คุยกับคุณหมออย่างละเอียดเลยว่าเอยาตัวนี้ไม่ได้นะเพราะอาจจะทำให้มีการเสื่อมของกระดูกในการสร้างกระดูกของลูกนะอาจจะมีโอกาสทำให้เกิดปากแหว่งเพดานโหว่เพราะในช่วงของการฟอร์มอวัยวะของตัวอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ เคร่งครัด อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ยาบางตัวทำให้ลูกเกิดมาฟันเหลืองอะไรแบบนี้นะคะอืม
นั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องพิจารณา
ห้ามกินยาเอง
คุยกับคุณหมอจะได้ทราบถึงอันตรายหรือปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้และจะป้องกันนะครับเนอะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ทีนี้ค่ะถ้าสมมติว่าบ้านคุณผู้ชมคุณฟังทางบ้านเนี่ยเกิดปัญหาข้อเสื่อมแล้วทีนี้เมื่อสักครู่เราพูดเรื่องการรักษาไม่มียาจำเพาะมีแต่ยาชะลอ
ที่มีสามส่วนหลักๆอย่างที่บอกก็คืออาจจะกินยาแล้วก็มีทำกายภาพบำบัดแล้วก็ถ้าสุดท้ายไม่ไหวก็ต้องอาจจะมีการผ่าตัด
ค่ะ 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 ใช่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องอาหารเสริมที่ช่วยชะลอ
นะ เดี๋ยวก่อนถึงเรื่องอาหารเสริมผมขอเสริมนิดนึงตรงที่บอกว่าในการทำกายภาพบำบัดเนี่ยตรงนั้นสำคัญนะไม่ใช่ว่า
ข้อเสื่อมค่ะ ได้ค่ะ อืม
เรานึกขึ้นมาทำกายภาพบำบัดก็ไปจับงอแข้งงอขาทันทีเลยเพราะว่า
ใช่ใช่
ในกรณีที่ข้อต่อสองข้อลองนึกสภาพหัวเข่าเนี่ย
ค่ะ
นะข้อต่อที่มันเชื่อมกันที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยในนั้นอะระหว่างกระดูกสองท่อนนั้นอะนะครับก็จะมีน้ำเลี้ยงข้อต่อและถ้ามีการเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยยิ่งขยับมากเท่าไหร่มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้มีเสียดสีกันแล้วทำให้
อืม
ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากขึ้น
ใช่ ค่ะดังนั้นกายภาพเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อโดยตรง
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะคะจะได้รู้ว่าถ้าสำหรับที่จะทำกายภาพของสุนัขตัวเนี้ยที่เป็นปัญหาเนี้ย
ครับ ควรทำท่าไหนต้องใช้คำว่าท่าไหนด้วย
ต้องทำแบบไหน ใช่และประเด็นคือกี่นาทีวันละกี่ครั้งอันนี้มีผลต่อสุนัขโดยตรง
ถูกต้องถูกต้องครับแล้วที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติแล้วคุณหมอก็จะแนะนำว่า ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องข้อนะครับสิ่งที่สำคัญคือน้ำหนักตัวมันไปลงที่ข้อต่อเหล่านั้นลงที่หัวเข่าลงที่สะโพกดังนั้นสิ่งที่จะช่วยลดการลงน้ำหนักที่ข้อต่อก็คือต้องเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถพยุงน้ำหนักตัว
ใช่ถูกต้อง
จะได้ ข้อต่อน้ำหนักตัวที่ลงข้อต่อก็จะน้อยลง
ใช่ถ้าลดน้ำหนักได้จะดีมากนะคะแล้วก็
ใช่สิ่งที่สำคัญคือต้องลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะแล้วก็พยายามออกกำลังกายไม่เป็นไรค่ะมันเป็นเรื่องที่ยากแต่เป็นเรื่องที่ทำได้
ถอนหายใจหนึ่งที <laughs> นี่ถ้าเราใจมุ่งมั่น
โอ้โฮ ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าดูตาม YouTube เนี่ยดูในคลิปต่างๆที่เขาลดน้ำหนักที่เขาออกกำลังเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่หมายถึงอะไรได้ผลคะอาจารย์โอม
คือเขาออกกำลังแล้วเขาได้ผล
อ๋อแต่เรา
แต่เราไม่ออกเราดูเฉยๆ
มันขึ้นอยู่กับใจเนาะอาจารย์โอมเนาะ เราก็พูดอย่างนี้กันมาหลายรอบแล้ว
<laughs> เรา ก็ไม่ค่อยใจเท่าไหร่ด้วยแหละเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
การออกกำลังเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและลดน้ำหนัก
ออกกำลัง แล้วก็เสริมสร้างความแข็งใช่ถูกต้องค่ะลดน้ำหนักแต่ที่สำคัญการออกกำลังก็ต้องปรึกษาหมอกระดูกและข้อเช่นเดียวกันเพราะว่าเราไม่สามารถออกกำลังกายหักโหมได้เพราะจะทำให้กระดูกและข้อแย่เราเหนื่อยแน่นอน
นะ ใช่แล้ว เราเหนื่อย อ๋อไม่ใช่นะ
ค่ะ
<laughs> อ่า
เอาเป็นว่ามาพูดถึงอาหารเสริมค่ะอาจารย์โอมอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
มันดีกว่ายายังไง
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มของตัวที่มาเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
ของ กระดูกอ่อนแล้วก็ข้อต่อ
ค่ะ
เนอะในสมัยก่อนอ่ะต้องไล่มาตั้งแต่ในอดีตเลย
ใช่ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเคยใช้กลุ่มของคอนดรอยตินเคยใช้กลูโคซามีน
ค่ะ กลูโคซามีนอันนี้แบบยอดฮิตมาก
เพราะว่าในห้องปฏิบัติการในช่วงของการทำวิจัยในสมัยนั้นน่ะเขา
ๆค่ะ
ยืนยันว่าในห้องปฏิบัติการ
ในห้องปฏิบัติการ
ขอบคุณมากครับกำลังรัวในห้องปฏิบัติการเนี่ยได้ผลค่อนข้างดีแต่ว่าในการรักษาเป็นในการที่เอามาใช้ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะได้ไม่ได้ผลดีเท่า
ทางคลินิก
ถ้าบางรายอาจจะได้ผลบางรายอาจจะไม่ได้ผลเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ความนิยมในการใช้ 2กลุ่มนี้ก็เริ่มลดลงไป
อืม อื
นะก็จะมีตัวอื่นๆตัวใหม่ขึ้นมา
ม เข้ามาแทนที่อันนี้ในกรณีของทั้งคนและสัตว์เลย
ใช่ใช่
นะคะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีอาหารเสริมกระดูกและข้อที่ได้ประสิทธิภาพความจริงค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ต้อง ใช่ใช่
นะคะในสุนัขนะคะหลายๆท่านคงจะรู้จักถ้าสมมติว่าที่บ้านมีปัญหากระดูกและข้อแล้วก็สามารถกินได้เป็นระยะเวลานานมีสารลดอักเสบอะไรต่าง
ใช่ใช่เพราะว่าในอาหารตัวที่เสริมที่เรื่องเกี่ยวกับข้อต่อเนี่ยมันไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นแต่มันจะมีหลายๆอย่างมาประกอบกัน
ๆค่ะ ค่ะ
คล้ายๆเป็นค็อกเทล
อืม
นะค็อกเทลจะมีหลายๆอย่างรวมกัน
ค่ะอืมใช่
คุณหมอกวางน่าจะคุ้นดี
ไม่คุ้นเลยค่ะ
ไม่คุ้นเกี่ยวกับการรักษาไม่ได้หมายว่าคุณหมอกวางคุ้นเกี่ยวกับค็อกเทลไม่ไม่
ใช่ๆค็อกเทลไม่เกี่ยวเลยโอเค
ไม่คุณหมอกวางไม่ดื่ม
ไม่ดื่มใช่ค่ะ
สด
<laughs> ค่ะอาจารย์โอมก็เอาเป็นว่าอาหารเสริมในปัจจุบันนี้ความจริงแล้วเนี่ย
<laughs>
ช่วยในการชะลอได้แล้วก็ดีกว่าการใช้ยาเนื่องจากอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อให้กินเป็นระยะเวลานานได้แล้วก็ปลอดภัยต่อตับต่อไตแต่อย่างไรก็ตามต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของสัตวแพทย์นะคะ
อ่าครับ เพราะว่าอาหารเสริมที่มีขายอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อเรื่องข้อต่อเนี่ยในตลาดในตลาดมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่หลายๆ
มีหลายยี่ห้อซึ่ง
ค่ะ
ยี่ห้อที่ได้ผลไม่ได้ผลอันเนี้ยมันต้องคงไม่มาคุยกันในรายการเพียงแต่ว่ามันมีหลากหลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
บริษัทที่ผลิตแล้วก็มีตัวยาที่มีความแตกต่างกัน
ใช่ขึ้นกับดุลพินิจเนาะของสัตวแพทย์
มีทั้งได้ผล คุณปรึกษาคุณหมอก่อนว่าตัวนี้ตัวนี้ได้ผลหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นค็อกเทลมันมีตัวยาหลายๆตัวอยู่ในนั้น
ค่ะ ค่ะ
มีตัวสารหลายๆตัวในนั้น
ใช่
บางตัวช่วยเสริมประสิทธิภาพแต่บางตัวอาจจะไม่ได้ผลแล้วที่สำคัญ
ใช่ช่วงนี้ค่ะ
และที่สำคัญด้วยก็คือว่า ในการที่จะกินยากินอาหารเสริมเหล่านี้ผมจะชอบสับกันคำว่ายากับคำว่าอาหารเสริมเนอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เวลาตื่นเต้นเจอนักร้องแล้วก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles> เหรอคะอาจารย์โอม
<laughs> ถ้าตื่นเต้นตลอดเลย
ตอนนี้ต้องระวังการใช้คำพูดมากๆเพราะว่าทั้งยาทั้งอาหารเสริมตอนนี้กำลังเป็นประเด็นโด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเลย
อืม ใช่ใช่เนอะ คือบางตัว
ค่ะ
กินแล้วมีประโยชน์แล้วก็กินต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลานานๆแต่ที่สำคัญต้องพิจารณาด้วยว่าบางครั้งถ้าเกิดว่ามันมีบางตัวที่มีผลต่อโรคถ้าเป็นโรคประจำตัวอยู่อันเนี้ยต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะเพราะตัวอาหารเสริมตัวสรรพคุณต่างๆที่อยู่ใน ในอาหารเสริมเหล่านั้นมันไม่ใช่ตัวเดียว
ใช่
มันอาจจะมีตัวอื่นที่มีผลด้วย
แล้วบางทีมันขับออกทางตับทางไตนะคะแล้วก็ในสุนัขที่มีอายุมากๆอยู่แล้วเนี่ยนอกจากข้อกระดูกเสื่อมแล้วอย่าลืมว่าตับไตหรืออวัยวะต่างๆก็เสื่อมไปตามอายุเช่นกัน
ใช่การขับออกของสารเคมีที่เข้ามาสู่ร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์เท่ากับในสัตว์ที่อายุน้อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางทีข้อต่อดีขึ้นแต่เจอปัญหาอื่นตามมาคือตับไตมีปัญหานะ
ตับไตพัง อันนี้ยิ่งหนักเลย
อันนั้นต้องระมัดระวังเลยล่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าเกิดปัญหาที่สงสัยว่าสุนัขจะเป็นปัญหาข้อกระดูกเสื่อมหรืออะไรสักอย่างไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากนะคะก็ความจริงแล้วในอายุน้อยๆเนี่ยตอนนี้เจอได้เยอะขึ้นนะคะนอกจากเรื่องข้อต่างๆที่เสื่อมในเรื่องของระบบโครงสร้างกระดูกเอ็นข้อต่อหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถ้าสงสัยมีอาการดังที่เราได้กล่าวไปแล้วข้างต้น
มีโอกาส ปรึกษาคุณหมอแหละ
ไปปรึกษาคุณหมอเลย
นะ แล้วต้องเรียนว่าในการวินิจฉัยเนี่ยนอกจากการสังเกตที่อาการแล้ว
ค่ะ
บางครั้งการคลำโดยสัตวแพทย์โดยผู้เชี่ยวชาญนะครับการคลำการเอ็กซเรย์การทำอัลตราซาวด์
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
การใช้ การตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆเนี่ยจะช่วยในการวินิจฉัยได้นะครับไม่ใช่แค่อาการอย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่เรียนไปแล้วว่าอาการที่แสดงออกอาจจะมันจะเกิดจากการเจ็บพอเกิดจากการเจ็บปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเจ็บที่อวัยวะบริเวณใกล้เคียงตรงไหนก็มีโอกาสจะแสดงอาการได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอาจทำให้เราสับสนแล้วก็วินิจฉัยด้วยตัวเองผิดพลาดไปได้
ถูกต้องค่ะอย่างไรก็ตามสัตวแพทย์ช่วยคุณได้นะคะ
นะครับ นะครับ
อืม
แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโรคข้อเสื่อม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มียาหรืออะไรที่รักษาให้หายขาด
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการชะลอความเสื่อมให้เสื่อมช้าลง
ค่ะ
แล้วก็ลดความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องอาศัยการพิจารณาการวินิจฉัยโดยสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับถึงจะได้ประโยชน์ที่สูงที่สุด
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้กันไปครบถ้วนนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมแล้วก็โรคข้อเสื่อมในสุนัข
นะ ครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเห็นว่ายังไม่ครบ
ค่ะ ค่ะ
สอบถามมาได้ทางด้านล่าง
สอบถามมาได้เลย ค่ะ
นะ
อืม ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการ Pet Care on Air ได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณค่ะ
ครับผมและหมอกวางต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ